ครับ สวัสดีนะครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมสำหรับคืนนี้นะครับ คืนนี้นะครับเราก็ทำการแสดงอยู่ที่บิ๊กซีนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเลย สวัสดีน้องฐานิส49ด้วยนะคร
สวัสดีครั
บั
บ
เชิญชวนพี่น้องมาแน
มาเด้อครับผมบิ๊กซีจังหวัดเลยครับ
่ แม่นบอ
มาเป็นกำลังใจให้แน่ครับ
มื้อนี้บอกเลยเลยว่า
สุดยอดครับ
จวดเป็นจวดมันปะครับ
แมนครับ
นี่ สวัสดีทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวผมไปแต่งหน้าแต่งตัวก่อนครับ
โอเคครับนี่ มีน้องอาร์ตอภิชัยแล้วก็น้องเมย์นะครับ
ขออนุญาตไปแต่งตัวก่อนเด้อพี่น้องมื้อแลงพ้อกันเด้ออยู่บิ๊กซี
มือแรกเขาเริ่มจากโมงครับ
1 ทุ่มครับ
โอเค
จนฮอดตี 2ให้พี่น้องเด้อมาม่วนมาจอยกันครับผม
นะน้องฟิล์มน่ารักสู้ๆ
ไป
<laughs> เอา คอมเมนต์ฝึกมา
ซื้อมาสี่ผืนคนอยู่บ้านน้องใส
สวัสดีทุกคนนะครับผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ นี่ สวัสดีทุกคนนะครับ บรรยากาศหลังเวทีนะครับทุกคนสวัสดีน้องฟิล์มน้อยด้วยนะครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมมาพบพ้อกันเด้อครับ
น้องกายอยู่ไหนครับ
น่าจะอยู่ตรงนี้
โอเค
วันนี้อย่าลืมนะคะ
มื้อนี้เขาเริ่มแสดงจักโมงครับ
บิ๊กซี วันนี้ใช่ไหมวันนี้ก็เริ่ม3 ทุ่ม
1 ทุ่ม
เอา1 ทุ่มเหรอวันนี้1 ทุ่มเหรอ
ใช่
เอาวันนี้1 ทุ่มเนาะโอเควันนี้1 ทุ่มนะคะอย่าลืมมานะคะ
โอเค
บิ๊กซีอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ
แม นครับ
รับรองว่าวันนี้ต้องแบบ อย่างนี้แน่นอน
แมนวะ นี่มาให้กำลังใจน้องฟิล์มน้อยได้
แมน ใช่ค่ะ
นี่มาให้กำลังใจน้องฟิล์มน้อยด้วยนะครับไปเอาของ49นอนยัง49เพิ่งตื่นครับ
อันไหนก่อนนะ
แอดมินทานข้าวยังคะ ยังไม่ทานเลยครับหาอะไรมาให้แอดมินกินหน่อยเดี๋ยวแอดมินผอม เพิ่นว่าเลิกตี 2ครับเดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่ง สวัสดี300กว่าท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ พี่กาย ปักหมุด เบอร์โทรพี่มอทอให้หน่อยครับตอนนี้เลยตอนนี้เลย สวัสดีครับ สวัสดี359ท่านนะครับนี่ก็คือบรรยากาศ การเตรียมตัวของพี่ๆแดนเซอร์นะครับนี่หลังเวทีเพื่อนกสิเตรียมตัวครับพี่น้อง เพื่อจะทำการแสดงนะครับวันนี้เริ่มทำการแสดง1 ทุ่มตรงนะครับทุกคน เอา ป้าดดาราอาบน้ำพี่น้องซะว่าหันไปเมื่อไม่ได้ดอกว่าเป็นดารา วันนี้พื้นที่อาจจะแบบว่าแคบสักนิดวันนี้เริ่ม1 ทุ่มเนาะ อ้าวเหรอ
ยังไม่รู้ก็ตอนนี้
เห็นเขาบอกว่าเริ่มโอเค
กำหนดการยังไม่ออก ใช่เดี๋ยวรอสคริปต์ออกกำหนดการออกจะแจ้งให้ทราบนะว่า
อืมอืม
เริ่มประมาณกี่โมงแล้วก็เลิกประมาณกี่โมงนะฮะแต่ว่า
อืม
วันนี้ที่จังหวัดเลย
เห็นเขาบอกว่า1 ทุ่ม
อำเภอเมืองนะฮะ
เราลองไปเช็คดูอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าพื้นที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ
แคบ
<laughs>
ไม่พื้นที่ดูอะไม่แคบนะ
แมน
แต่พื้นที่การจัดเวทีอะค่อนข้างแคบนิดนึง
มีไลฟ์สดในเพจไหมครับไม่มีนะครับทุกคน ขออนุญาตไม่ขออนุญาตตอบตรงๆด้วยพี่น้องเด้อบ่มีไลฟ์สดนะครับมื้อนี้บ่มีไลฟ์สดทางเพจนะครับสวัสดีพี่เวด้วยนะครับ กายไปเช็คให้หน่อยสิว่างานเริ่มกี่โมง
ไม่เดี๋ยวกำลังปักหมุดให้เธออยู่
โอเคสวัสดี 495 ท่านนะครับเดี๋ยว ว่างหันว่าจิภาคขึ้นไปเมืองบนเวทีครับแต่ว่า ไม่สามารถขึ้นได้นะครับเพราะว่าตั้งบทแล้ว 100% นะครับแอดมินไม่ขึ้นหลังคาจอรถนะครับเอ้ยอุ้ยพ่อแต่ก็อยากมาไล่สวนคอย
จักแล้ว
ส่วนคนมาเมืองนะครับพ่อ
แม่มาไป
แม่มาเลยครับอยู่บนรถ
แม่มาแล้วสวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องทั้งเมืองเลยมาให้กำลังใจในเด้
นี่ นี
อ่
มาให้กำลังใจไอ้ปอยฝ่าย
ทั้งเมืองเลยหน้ากลางวังสะพุงหนองบัวลำพูเขตละแวกนี่
ครับผม
ท่าหลอกท่าลีด้านสร้างด้านซ้ายมาเบิดเด้อพี่น้องเด้อ
นี
เนี่ย่
สวัสดี500กว่าท่านด้วยนะครับแม่อันนี้เพจหลักครับพ่อ
500 บ่ อากาศ บอกเลยว่าอากาศดีดี
ครับผม
สมกับเป็นเมืองเลยอีหลี
นี่
นี่นะครับปลายฝนต้นหนาวมื้อนี้บ่มีฝนมีแต่ความรู้สึกว่ามีลมหนาวหนาวนิดๆมา
ฟ้าติดต่อสอบถามราคาการแสดงติดต่อที่เบอร์พี่มอทอได้เลยนะครับนี้
โอ พี่ม่อทอใช่เนาะ
พอเพิ่นสิจ้างฮะแหละพอเพิ่นเห็นหน้าเจ้าเพิ่นจ้างเลย
บ่ ว่าสาธุสาธุสาธุ
<laughs> พอไปแต่งตัวไหมครับ
เห็นบ่ สาวพิกซี่กลับมาให้กำลังใจเห็นบ่เนี่ย
งานกำลังเข้ามารัวรัวรัวเนาะ งานกำลังเข้ามารัวรัวเนาะ
ใช่ครับงานกำลังเข้ามาเยอะครับขอบคุณนะครับ
อ๋อได้ครับได้ครับ พอถ่ายรูปกันลูก
ขอบคุณครับ
มาหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีพี่ปอยฝ้ายสอเววา <laughs> แฟนคลับมาถ่ายรูปแหละครับ
คุณเวสวัสดีค่ะ
พ่อกันเด้อพี่น้องพ่อกันยุบปวกแดงปวกแดงวันที่12เนาะเจอกันนะครับทุกคนเดี๋ยวหลบเหล็กก่อนนะครับเดี๋ยวแอดมินตายก่อนไว้อังควร <laughs> เอาพี่น้องว่าถ้าได้ลงไหลเด็กข่อยเอาซะ เกือบตายก่อนไว้อังควร สวัสดี685ท่านนะครับวันนี้มาให้กำลังใจทีมงานเสียงอีสานเด้อพี่น้อง รับรองว่ามวนแท้แน่นอนนี่พี่น้องเพิ่นก็เริ่มมาปูสาดปูเสื้อแล้วนะครับสวัสดี718ท่านนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคิวงานจากว่างเต็มหมดแล้วปังมากขอบคุณมากครับก็ยังพอมีคิวงานอยู่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่ ต้องการอยากว่าจ้างไปเสพงานนะครับราคาเป็นกันเองมากๆบางคนว่าโอ้ยเสียงอีสานเสียราคาแพงบอพี่น้องราคาเป็นกันเองแห้งนะครับติดต่อได้นะครับที่เบอร์พี่มอทอได้เลยนะครับนี่ สวัสดีทุกคนนะครับ เข้ามาแชร์ให้แล้วค่ะ ขอบคุณมากนะครับ เป็นไปได้น่าจะมีไลฟ์สดทุกงาน โลกออนไลน์ก็สำคัญแมนครับแอดมินก็เห็นด้วยครับแอดมินก็อยากไลฟ์สดให้พี่น้องในเมืองคือกัน แต่ว่าบางงานเด้อพี่น้องเด้อยังสมมติว่างานปิดวิกจังสิครับ ก็คือเจ้าภาพไม่ให้ไลฟ์เลยนะครับ ทุกคน บางงานเราก็ต้อง ให้เจ้าภาพเป็นคนตัดสินนำครับพี่น้อง บางที่กะ อย่างบางงานก็ เพิ่นก็บ่ให้ไลฟ์ครับพี่น้องจ๋าก็เลยไลฟ์บ่ได้ จังใดกะขออภัยเด้อพี่น้องเด้อแชร์แล้วค่ะ ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานเสียงอีสานนะครับมื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่บิ๊กซีอำเภอเมืองนะครับ บิ๊กซีอำเภอเมืองจังหวัดเลยเด้อพี่น้องเด้อจังหวัดเลยเด้อมื้อนี้เด้อไทยเลยมาเด้อ เขาว่าจังซี่บ่ไทยเลย ถามไทยเลย นี่เห็นบ่ครับพี่สาวกับมาปูสาดแล้ว สอดโอ้ยบ่สอดสอดกันแล้วสิว่าสอดแชร์ ผมได้ยินว่ามาตี 2ครับ เดี๋ยวผมถามรายละเอียดอีกทีหนึ่ง เผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลง เก็บบัตรไหมเก็บบัตรนะครับ วันนี้เป็นงานปิดวิกนะครับ เป็นงานเก็บบัตรนะครับของเจ้าภาพเด้อพี่น้อง จ้าจ้าขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณเด้อพี่น้องบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไปสิไปสาบแอดมินนี่พี่น้อง อันนี้คือเรื่องจริงครับ <laughs> บางคนก็เข้าใจครับ แต่ว่าบางคนก็แบบว่า ไปสาบเรียบร้อยนะครับ ทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับแอดมินสวัสดีนะครับ น้องไดมอนด์มาไหมคะน้องไดมอนด์มานะครับ เจ๊ก้อยบอกตี 4ป้าดอีหลีบอกครับ ลำเรื่องหยังครับมื้อนี้ลำเรื่องบ่วงมายาเด้อพี่น้องมื้อนี้ลำเรื่องบ่วงมายานะครับ ขอให้ปลอดฝนตลอดคืนวิกแตกนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณแม่น้อยนะครับ แสดงกี่โมงคะปรับสคริปต์เพลงใหม่แล้วใช่ไหมครับ แมนครับบางส่วนก็คือปรับท่านพี่น้อง ส่วนที่ปรับทันเราปรับแล้วนะครับ เดี๋ยวสิเช็คไข่เด้อพี่น้องเด้อว่าเริ่มงานจากโมงนะครับ เดี๋ยวให้แอดมินกายไปเช็คอยู่นะครับทุกคน เพราะว่าตอนแรกอย่างนี้มาว่าตี 2ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้แอดมินกายไป ทำการเช็คอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนเพื่อ ความเป๊ะและความปังนะครับ ไรบรรยากาศช่วงค่ำได้ไหมครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวไรให้เมืองเด้อ เดี๋ยวไรให้ดูนะครับไรบรรยากาศได้ครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ไลหน้าเวทีนะครับ ใครบอกแอดมิน100 โล เดี๋ยวเด้อ ใครบอกแอดมิน100 โลเจอกันสอนอบ้านเป็ดเจอเลย ผู้ใดว่าคอย100 โล ไปเจอกันสอพ่อบ้านเป็ด สวัสดีพี่กัดด้วยนะคะป้าดบ่ถ้าแต่งหน้ากะรอเนาะ คอยเบ้าเลน สาธุนะครับสาธุพระพุทธรูป <laughs> สวัสดี764ท่านด้วยนะครับ
สิว่างกันแห้งหลายพี่
แม่ ผู้ใดข่าวมาแล้วกกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อบอกต่อกันนะครับมื้อนี้เฮาทำการแสดงอยู่ที่บิ๊กซีอำเภอเมืองเลยนะครับจังหวัดเลยเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในอำเภอเมืองเลยเด้อพี่น้อง บอกไก่ครับพี่น้องแล้วก็แบบว่า มาง่ายมาสะดวกครับทุกคน พ่อใหญ่ซาลี่ ไม่ได้เป็นพิธีกรเหรอคะ พ่อก็อายุหลายละเด้อพี่น้องพ่อก็อายุหลายละครับกะ พ่อก็เป็น ไม่ได้เป็นพิธีกรหลักครับจังหวัดทั้งสี่ไม่ได้เป็นพิธีกรหลักแล้วนะครับย้อนว่าพ่อก็อายุค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับกะ แต่ว่าพ่อกับมานำวงคือเก่าพี่น้องพ่อกับมานำวงคือเก่านะครับวันนี้เลิกที่ไหนอ่ะ
คร่าวๆไว้เที่ยงคืนถึงตี 2
เที่ยงคืนโอเค
แต่ว่ารอ เจ๊ก้อยแจ้งอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้ทางหมอลำก็รอเวลาอยู่นะครับ <laughs> รอบนแจกเวลามาอีกเทียงหนึ่งเด้อพี่น้อง มากรุงเทพมือใดแอดมินวันที่12 12นี่อยู่ปวกแดงระยองนะครับ12ปวกแดงระยอง13 14 15อยู่กรุงเทพนะครับทุกคน ขอยจะยางไม่อย่างฮือขอยยางกลับดีกว่า <laughs> ข่อยก็เป็นบ้าเนาะ <laughs> ข่อยว่ากติยาไปอย่างบู๊บหันนั่น <laughs> สวัสดี792ท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อบอกต่อกันนะครับ มือแรกสิมีไหลให้เมืองแวบแวบ แนบอแอดแอด ไลฟ์สิไลบรรยากาศให้เมืองพี่น้องสิไลบรรยากาศให้เมืองนะครับ ไลบรรยากาศเดี๋ยวจะไลให้ดูนะครับ 15รออยู่หมอชิด2นะครับ พ้อกันเด้อพี่น้องชาวหมอชิดบ่ได้ไปยามโดนแล้ว สวัสดีพี่เต้ด้วยนะครับ นี่700 800ท่าน ชวนมาดูหน่อยครับพี่เต้ชวนพี่น้องมาเมืองเนี่ย
ครับฝากด้วยนะครับ พี่น้องทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่
บ่ได้ครับต้องชวนเป็นภาษาอีสานเท่านั้นครับ
สวัสดีพี่น้องป้องไปครับ
ครับ
พี่น้องที่ ฝากไว้น้ำเด้อครับผมพี่น้องที่อยู่
เออ
ละแวกใกล้เคียงครับผมมาให้กำลังใจกันเด้อครับผม
อืม อ
กับคอนเสิร์ตหมอลำเสียงอีสานครับตอนนี้เรามาเข้ามาแสดงที่
ืม น่า
บิ๊กซี
<laughs>
เลยครับผม
อยู่ในเต็นท์ครับ เดี๋ยว ฝากถือแป๊บนึงนะครับ
ครับ เอา
<laughs> ฝากถือแป๊บนึงนะครับ สวัสดีพ่อด้วยนะครับ เดี๋ยวฝากพี่เต้ไลน์แป๊บนึงนะครับ
สวัสดีพ่อเอครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาปลั๊กไฟให้พี่เขาก่อน
เอา โอเคโอเค เดี๋ยวจะให้ดู
แอดมินเห็นหน้าที่หลายอย่างแป๊บนึง
อันนี้เป็นเต็นท์ของพวกเรานะครับฟีนิกซ์ครับ ตอนนี้ เป็นบรรยากาศของการเตรียมตัวนะครับแล้วก็พี่ๆคอนวอยครับผมกำลัง ตั้งเวทีนะครับ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆครับผมด้านหลังเวทีนะครับ ให้กำลังใจเด็กๆขอบคุณมากๆครับ พ่อชาลีสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ <laughs> ไลฟ์สดอยู่ครับ
พ่อ ปลั๊กอันนี้แม่นบ่ครับ
น้องมิมี่ไปไหนครับ ไปใส่เนาะ อ๋อโอเค ขออนุญาตส่งต่อให้
<laughs>
พี่แอคชั่นครับ
เต้มาได้จังหวะครับ แม่นครับ คันพี่เต้บ่มาเต้นฟินิกบ่ได้ใส่ไฟได้บึนี่ ขอบคุณพี่เต้นะครับ หนูเอา พี่ฝากวางเก้าอี้พี่ใกล้ๆหนูเลยนะ
อันนี้คือ
ฝากทิ้ง <laughs> วันนี้รำเรื่องบ่วงมายาเด้อพี่น้อง สวัสดีทุกคนนะครับ อาจารย์เอต้องมาหมอชิด2นะครับ เจอกันครับ นานเห็นบ่พี่น้อง พ้อกันครับหมอชิด2เขาบ่ได้ไปดน บ่ได้ไปโดนแห้งแล้วนะครับ
ทีนี้ใช่ไหมเนี่ยแมนแมนแมน
แมนครับ
ของฟินิกซ์เนี่ย อันนี้แหละของฟินิกซ์
โอเคพ่อฝากในเรื่องฝากเมืองครับพ่อฝากเมืองปักดูปักกับพ่อนะเพราะเราต้องเชื่อมเข้าเต็นท์ <laughs> อยากมึง บ่วงชีวิต <laughs> บ่วงมายาครับซอ เห็นบอกว่าจะคอยไล่สุดขึ้น <laughs> FC พี่น้ำไก่ ต้องขอบคุณพี่น้ำไก่เด้พี่น้องกันบ่มีเล่านี่กับ จักสิต่อไฟจักใดได้บักหันเพราะว่า เต็นท์น้องฟินิกซ์คืออยู่20คนครับ เต็นท์น้องฟินิกซ์นี่อยู่20คน บัดนี้ ปลั๊กไฟที่เฮาซื้อมาพี่น้องมันช็อต มันช็อต คือหนึ่งล่ะใส่ไฟหลายครับในเต็นท์20 คนเนาะพี่น้อง ใช้ไฟเยอะ ใช้ไฟเยอะมากนะครับก็เลยแบบว่าไฟช็อตเราก็เลยต้องหานู่นนี่นั่นให้น้องนะครับเพื่อจะแบบน้องเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะพี่น้องต่อฟงต่อไฟเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นครับ ก็มีพี่ๆทีมงานดูแลนะครับ ฝากบอกน้ำอ้อยแน่คิดฮอด <laughs> สวัสดีนะครับมืออื่นโคราชสนามแตกคักคัก <coughs> พ่อหมอลำมาลง3คณะฝนตกทั้ง3คณะอ้าว แต่เสียงอีสานไปนี่ผมว่าบ่ตกเด้ เพราะว่าผมสิปักตะไคร้ <laughs> คิดว่าบ่ตกครับพี่น้อง <laughs> นี่ เมืองเลยกับสิวิกแตกเด้เมืองเลยนั่น เพราะว่าเมืองเลยเลยมาปูสาดเลยเด้ ผู้ใดที่อยู่แถวนี้ฟ้ามาปูสาดเด้อเมืองเลยเด้อ พื้นที่นางกว้างพี่น้อง บางคนว่าแคบบ่แคบเด้อคำนี้ ไม่แคบนะครับนี่กว้างมากนะครับแต่ผมจะโดนรถชนแล้วนะครับ หนูบ่แม่นผมอ่ะ <laughs> สอค่ะ <laughs> เกือบหนูโดนรถชนค่ะเกือบหนูตายก่อนวัยอันควร <laughs> มีไลฟ์สดหน้าเพจไหมคะไม่มีนะคะ บ่มีเด้อพี่น้องเด้ออ่ะผู้ใดที่แบบว่าอุ้ยอยากมี โอ้ยอย่างนี้อย่างก็ ผู้ใดนะครับที่แบบว่ามีงานมีการเด้อพี่น้องเด้อเอิญใส่เสียงอีสานได้นะครับคิวงานเฮายังว่างอีกหลายเด้อพี่น้องกันปีนี้บ่ว่ากะจ้างไปปีหน้าเลย <laughs> บัตรหน้างานเท่าไหร่เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเดินออกไปดูเลยนะครับ เพราะว่า ให้แอดมินกายไปเช็คจักไปเช็คฮอดใส่พี่น้อง ไปเช็คฮอดใส่บุ แอดมินกายคอย เวทีกลางได้เต็มบอจ้ากลางได้เต็มนะครับแต่ว่าลำโพงอาจจะ <laughs> ลำโพงบ่ได้ครับพี่น้อง ลำโพงลงไม่ได้นะครับเพราะว่า มัน ทีแคบครับพี่น้องทีแคบลำโพงสีโล่งบ่ได้ครับสีโล่งมากข้างหน้านะครับ รอดูอยู่ศรีสะเกษนะครับโอเคครับพี่ ศรีสะเกษนี่วันที่26วันที่26นะครับอยู่วัดสักกำแพงนะครับ เดี๋ยวแอดจะขออนุญาตไปเช็คก่อนนะครับว่าเท่าไหร่ ติดตามเด้อ ขอบคุณนะครับ บัตรออนไลน์มีไหมคะ ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีนะครับ ได้แล้ว นี่ บัตรหน้างาน 140 บาทพี่น้อง บัตรหน้างาน 140 นะคะ ผู้ใหญ่ 140 เด็ก 60 บาทเด้อพี่น้องเด้อ มาร่วมจอยนำกันพี่น้อง นี่ไทยเลย ไทยเลยกำลังมานะครับนี่ วันนี้นะครับเราเล่นอยู่ที่บิ๊กซี อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดเลยเด้อพี่น้อง บัตรหน้างาน 140 บาทครับ 140 บาทครับ แล้วก็เด็กน้อยนี่ 60 ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปถามก่อนเด้อว่าเพิ่นได้จักโมง สวัสดีสุขุสุคนนะครับ พี่ครับ พี่ครับ ขออนุญาตสอบถามครับ อันนี้เราเล่นถึงกี่โมงครับ
ตี 4 ครึ่งค่ะ
ตี 4 ครึ่งเนาะ เริ่มเล่นกี่โมงครับ
เริ่มเล่นประมาณช่วง 2 ทุ่ม
2 ทุ่ม อ้าว พี่น้อง 2 ทุ่มเริ่มเล่นแม่นบ่ครับ 2 ทุ่มเริ่มเล่นนะครับ แล้วก็เลิกประมาณตี 4 ครึ่ง ป๊าด ตี 4 ครึ่งพี่น้อง ซ้ำสอดแจ้งพี่น้องเอ้ย มาด่วนๆ ผู้ใดที่แบบอยู่ไกลเมืองเลย อยู่บ่ไกลเมืองเลย ขับรถมาเลยพี่น้อง ซ้ำสอดแจ้ง ตี 4 ครึ่งนะครับ บางหันถามเรียบร้อยแล้วนะครับ บัตรหน้างาน 140 บาทพี่น้อง 140 บาท บัตรเด็ก 60 บาทนะครับ เลิกตี 4 ครึ่งครับทุกคน เริ่มงาน 2 ทุ่มนะครับ ประมาณ 2 ทุ่มกับหมอลำก็สิเริ่มสแตนด์บายนะครับ มีมาเล่นขอนแก่นบ่ มีครับ มีครับ มีนะครับ ขอให้ปลอดฝน ขอบคุณมากนะครับทุกคน มีไลฟ์สดหรือเปล่าคะ ไม่มีนะครับ น้ำเรื่องจบอยู่แล้ว <laughs> ครับ มื้อนี้นะครับ เรานำเสนอเรื่องบ่วงมายาพี่น้อง วันนี้นะครับ เราแสดงเรื่องบ่วงมายานะครับ และกับมื้ออื่นครับ ไปพ้อกันอยู่โคราชพี่น้อง ชาวพี่น้อง ชาวโคราชกะเตรียมตัวเสดิร์ดเลยมื้ออื่น มื้อนี้นะครับ เฮาเล่นอยู่บิ๊กซี อำเภอเมืองเลยนะครับ จังหวัดเลยเด้อพี่น้อง ไทยเลยเรียนเชิญเด้อ โอ้ นั่นข่อยเลยตื่น ข่อยเลยตื่น <laughs> อดดูเลยว้ายขออภัยด้วยนะครับทุกคน รอชม 19 ตุลา รัตนาวาปีหนองคายครับผม สลับเรื่องบ่ครับ สลับเรื่องครับ สลับเรื่อง มือนี่ล่ำบวงมายามืออื่น วงเวียนชีวิตนะครับแล้วกะสลับไปเรื่อยๆแหละครับ แล้ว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 มันบ่ครับ โอเคขอบคุณมากครับ
เอ๊ะเครื่องเป่าได้ไปคีย์บอร์ดมันบอก เออ บอเขาลงเป่า พ่อแค่
แอดมินชอบลำเรื่องไหนจ้า มักทั้งสองเรื่องพี่น้อง มักทั้งสองเรื่อง เพราะว่ามวนทั้งสองเรื่องจริงๆอยากให้มีจังสีเนาะแล้ว ล่ำบวงมายาแล้ว วงเวียนชีวิตต่อจังสิไหมครับ <laughs> ล่ำที่ละเครื่อง เครื่องอันนี้ ที่ละเครื่องฉาก <laughs> บวงมายากับเครื่องหนึ่งวงเวียนชีวิตกับเครื่องหนึ่งจังสิไหมครับ <laughs> แบ่งเครื่องแบ่งเครื่อง เราอยู่ร้อยเอ็ดอยู่ร้อยเอ็ดวันที่ 31นะครับ เจอกันสวัสดีพี่ชอปเปอร์ด้วยนะครับ นี่
เดินดูลูกๆก่อนครับ
น่ะเห็นบอ น้องฉันนั่งใส่
ก็มองหันลาตั้งว่าเคยแสดง
เอางานหาบัดดีคน
อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือเต็นท์น้องฟินิกซ์นะครับนี่แล้วก็มีองค์มีแอร์นะครับ แต่ว่ายังไม่เย็น วันนี้เริ่ม2 ทุ่มแล้วก็เลิกตี 4:30นะครับ แมนแมน กาสอดแจ้งครับ <laughs> กาสอดแจ้งครับวันนี้ ซ้ำสอดแจ้งครับ เริ่ม2 ทุ่มเด้อพี่เปอร์ เริ่ม2 ทุ่มแล้วก็เลิกตี 4:30วันนี้ถึงตอนไหนครับตี 4:30นะครับ วันนี้เลิกตี 4:30นะครับ เริ่มประมาณ2 ทุ่มนะครับทุกคน2 ทุ่มเริ่มนะครับ แล้วก็เลิกตี 4:30นะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ <laughs> เจ้าภาพว่า ย่างไปถามเจ้าภาพว่า
เรียนจากโมงเกิดยัง
เล่น2 ทุ่มครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกายสิแจ้งเวลาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพิ่นเพิ่งแจ้งเวลามา เอาพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเสียงอีสานนำเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้แอดมินสิขออนุญาตลงไลฟ์ครับ แอดมินสิขออนุญาตลงไลฟ์ไปเตรียมนู่นนี่นั่นและก็นั่นนี่นู่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแอดมินจะมาไลฟ์บรรยากาศให้ดูตอนเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน สวัสดีครับ
ตัวเป็นๆ นะครับนี่
ตัวเป็นๆ ครับ <laughs>
เต้าหมูเด้งไม่มา
เต้าหมูเด้งไปไหนครับนี่
โอ้ เราอยากพวกเราอยู่
โอ้ย เต้าหมูเด้งบ่มาพี่น้อง เลยบ่มีผู้ใดปักตะไคร้ เล่นสายคามื้อนี้เล่นอยู่อำเภอเมืองเลยนะครับ อยู่บิ๊กซีนะครับทุกคน บิ๊กซีอำเภอเมืองเลยนะครับ จังหวัดเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแอดมินสิขออนุญาตลงไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวแอดมินสิมาไลฟ์บรรยากาศให้เบิ่งใหม่นะครับ ตอนแลงเด้อพี่น้องเด้อ ตอนแลงการเปลี่ยนทรงเปลี่ยนชุดเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแอดมินจะมาไลฟ์สดให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูบรรยากาศการเปลี่ยนชุดสักนิดนึง พอได้หายคิดถึงนะครับ ไลฟ์ศิลปินนิดนึง พอให้หายคิดถึงเด้อพี่น้องเด้อ ตอนเย็นไลฟ์ให้เบิ่งจักหน่อยบอ พี่ก๊อฟครับ หน้าเวทีไม่ได้ไลฟ์นะครับ แต่หลังเวทีจะมีการไลฟ์สดเป็นช่วงๆ ให้กับพี่น้องได้รับชมอยู่เด้อพี่น้องเด้อ และการผู้ใดนะครับที่ต้องการว่าจ้างนะครับ หรือติดต่อการแสดงนะครับ สามารถโทรไปเบอร์ที่แอดมินปักหมุดเลยเด้อพี่น้อง โทรไปเลยเด้อ ราคาบ่แพงครับ ราคาเป็นกันเองมากๆ เลยนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่า อุ้ย เสียงอีสานจ้างแพงครับพี่น้อง อันนี้แอดมินเด้แวบๆ มาเด้ เสียงอีสานจ้างแพงแฮง เพิ่นว่า บ่จริงครับ บ่จริง โทรไปเลยครับ โทรไปสอบถามว่าจ้างเลยนะครับ ที่เบอร์พี่มอทอนะครับ ทุกคน นี่โทรไปเลยนะครับ พี่น้อง แอดมินขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวแอดมินสิมาไลฟ์สดให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ